หันละมองแล้วก็มานี่
ตั้งแต่ตั้งแต่เท่าแก่ซื้อรถเกี่ยวหมาคอยนิสัยไม่ดีอะดิ
มาฝ่ามาซอยกันนี่เร็วๆก่อน มองนี่หันละนี่พุ่นเบิ่งแน่ยังเคิงรถดำพุ่น
ปีหน้าเจ้ามีปีปีหน้าเจ้า
เอาไป
ผมย้ายไปสวนคนสวนเด้อเท่านี้นั่น
สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับผม ตอนนี้นะครับผม หลังจากที่พายุ โนรูนะครับเข้าแล้วครับแล้วก็ส่งที่ผ่านไปตอนนี้ก็คือพี่น้องเนาะ ถึงสิ่งชั่วร้ายที่ผ่านไปนะครับบางคืนนะครับกับลมแห้งแต่ว่ามีสิ่งดีๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับกับรายได้ของชาวอีสานนะครับผมเป็นช่วงนะครับบ่ได้มีตลอดปีนะครับนี่คือนี่เลยครับอึ่งพี่น้อง ผมยืนอยู่นี่คือกระบะรถดำนะครับกระบะรถดำที่ขนดินเท่านะครับผม พี่น้องนะครับสามร้อยกว่าโลครับ นี่เลยครับอึ่งครับพี่น้อง อึ่ง พี่ครับ ได้อึ่งมาสามร้อยกว่าโลครับอยู่ในกระบะรถดำนะครับผม พี่น้องเอ้ยอยากคักยางแน่นะครับนี่เลยครับผม เอ่อพ่อค้านะครับสนใจนะครับผมติดต่อผมมาได้นะครับผมมีตลอดนะครับผมเพราะว่าผมมีสายของผมนะครับมีน้องไส้หาให้นะครับเป็นอึ่งเลยครับนี่เลย เดี๋ยวจะเอามาคืนนี้ที่ละ มาเบิ่งเลยครับ สามร้อยกว่าโล
น้ำท่วมหมดเลยค่ะเมื่อคืนนี้ตอนนี้รุนแรง
พี่น้อง อึ่งครับผม
ไอ้สวัสดีค่ะ
ข้าวคอบ่
นี่เลยครับ นี่พี่น้อง คักแน่นะครับโอ้ยนะครับผมขอคักนะครับ พายุเข้านะครับมีฝนมีฟ้านะครับชาวอีสานนะครับผมก็มีรายได้นะครับมีรายได้ นะครับผมกับธรรมชาตินะครับสร้างสรรค์ให้ มีอยู่มีกินนะครับผมเป็นวงจรอีกวงจรหนึ่งนะครับ ที่เฮาสิได้ดำรงชีวิตกันต่อไปนะครับก็คือ อึ่งนะครับผมนี่เลยครับออกคักนะครับพายุใหญ่มากนะครับผม ก็ได้อึ่งพี่น้องไข่ล้วน นะครับไข่สุโต พี่น้องเอ้ยนะครับปุ่งๆอยู่ครับ
โอ้สีแดง
อึ่งพี่น้องนะครับ นะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผมเอ่อผู้ใดสนใจนะครับว่าราคากันเมื่อไหร่นะครับเด้อโอ้หมุนดัก โอ้ย เอานะ
เก็บนี่ เอาไอ้ควัน
ฮะพูดอะไร ฮัลโหล
เปิดกล้องเราเปิดกล้องนี่
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮะ โอ้ยเจ้าโน่เฮ็ดข่อยคักนอมีการสั่งให้เป็นเอามาเป็นตัน
ไม่เก็บใจเลย
บ้าอีหลีวะพี่
เบิ่งก่อนสิ
อีพ่ออีแม่เอิงเด้อ
เบิ่งก่อนเบิ่งน้ำเขาเขายังอ่างจำอยู่เนี่ย อ่างตามองเห็น
เอา เป็นอยาก พอเห็นเลยไหม แดดส่องไหม
ปิดกล่อง บ่เห็นหัว มันบ่เห็นมันอยู่ทางรถดำ ติด
มา
ติดติดปาก
ว่ายเข้ามาต้องเบียร์มาสามขวดเดี๋ยวข้าจ้างเรือ
เบิ่งก่อน
นั่นน่ะเอ้ย
ปลา อันนั้นก็หนัก
บ้าไอ้หลีเว้ย นี่ขนาดแม่มาถึงตัน นี่ขนาดแม่มาเอามาไม่ถึงตันดิเนี่ย ตาข่อยหลายแล้วแม่ ตาข่อยหลายแล้วแม่ต้องหาน้ำมาแก้ตาหลายไหม เออ
เฝ้ามาเฝ้ามา
กินแล้วก็ซื้อมาให้ข่อยอ่ะ
เฝ้ามา ทิมไปหันทิมไปหันละม่วง
ข่อยหัดนิสัยไม่ค่อยดีแล้วนิดเดี๋ยวนี้
เออเจ้าทิมไปหันละม่วงแล้วก็มานี่
ตั้งแต่ตั้งแต่เท่าแกซื้อรถเกี่ยวหมาข่อยนิสัยไม่ดีอะดิ
มาเฝ้ามาซอยกันเร็วๆก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ม่องไปหันละนี่เบิ่งแน่ยังเคิงรถดำอยู่
ฮ่าฮ่า ปีหน้าเจ้ามีปีหน้าเจ้ามีหมูกินดิ
เฝ้ามา ทิมไปหันละม่วงนั่นม่องม่องตีปลาอะไร